ครับก็คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เวลาเราโหลด eXtreme Karaoke มาแล้วครับ 2015 นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาพสไลด์ของภาพของเราเองนะครับ เราจะมีวิธีการ add เข้ามานะครับ โดยที่คลิกขวาครับ เราก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็รูปภาพครับ นี่ครับก็จะมี ปุ่มให้เรา add ภาพเข้ามานะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ ก็คือเปลี่ยนภาพไป เรื่อยๆครับ แบบสุ่มครับ ก็ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกไปครับ หน่วงเวลาก็เป็นเวลาแสดงภาพในแต่ละภาพนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ จะเอากี่วินาทีก็ ตั้งได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับ แอดภาพเข้ามาเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเลือกภาพเข้ามาสัก 7-8 ภาพนะครับ เป็นตัวอย่าง เรียบร้อยครับ วันนี้ เดี๋ยวเพิ่มอีกสัก 3-4 ภาพแล้วกัน มันจะดูน้อยไปหน่อย เราจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ครับ จำนวนภาพ เดี๋ยวเลือกภาพที่ ดูดีๆสักหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็กดตกลงเลยครับ หลังจากนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ กด F12 ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ไปกด ลูกศรที่แป้นพิมพ์ข้างตัวเลขครับ จะมีลูกศรขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาใช่ไหมครับ เราก็กดให้แถบสีแดงมันเลื่อนลงกดเครื่องลูกศรลงเนี่ย ให้สีแดงมันเลื่อนลงมาตรงที่การแสดงนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด ลูกศรซ้ายขวาครับ เลือกว่าจะเอาภาพแบบไหนครับ เราก็เลือกเป็น รูปภาพเคลื่อนไหวครับ นี่ครับ กดซ้ายขวา ลูกศรซ้ายขวาครับ กดมาไว้ตรงรูปภาพเคลื่อนไหวครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เมื่อกี้ผมตั้งไว้ภาพละ5 วิครับ สไลด์ก็จะเปลี่ยนแล้วก็เล่นไปเรื่อยครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ลองไปทำดูครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมา แนะนำวิธีการ เพิ่มเพลง เพิ่มมิดี้เพลงใหม่ๆเข้าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ